ก็สักหน่อยแหละสักหน่อยแหละ พอเป็นพิธีพอ Lucky Spin PMGC ก็มาถึงจนได้และใช่ครับเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2021 เจ้าปืนสกานี้ที่มี Hit Effect อากานิที่มี Hit Effect และอีกกระบอก M762 ที่มี Q Effect แต่ผมไม่มี M762 เพราะผมสุ่มไม่ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีมันก็เท่มากๆนะ เพราะปืนพวกนี้ไม่ต้องอัพแต่มี Effect อย่างเช่นเจ้าตัว Groza ในรอบนี้นะครับ มีทั้ง On Hit Effect ที่สวยงามมากๆ และ Q Feed ที่ดูดีเลย แต่ใช่ครับมันก็ไม่ได้ออกง่ายๆ และรอบนี้ก็ไม่ได้วนกลับมาด้วยนะของเก่าๆอ่ะแปลกใจอยู่เหมือนกัน ไม่ได้ออกง่ายๆ แต่ผมก็แลกได้นะ ถ้าผมอยากจะแลกนะ ก็พอเป็นพิธีแล้วกันพอเป็นพิธีแล้วกัน แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ ก็คือไอ้เจ้า Lucky Spin รอบนี้นะครับ มาพร้อมกับ Midi Pass ที่ซื้อเพียงแค่ 500 UC เท่านั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับของพวกนี้ทั้งหมดเลย แต่ที่ Exclusive สุดๆก็จะเป็นเจ้าหมวกกระเป๋า แล้วก็ชุดตอนจบนะครับ ใช่ครับ ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ ในราคา 500 UC เท่านั้นชุดหนึ่ง แต่ก็ต้องเล่นนะ ก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆนะสำหรับคนที่อยากได้ชุดจริงๆ เท่อยู่เด้อ ส่วนหมวกก็แลกเอานะครับ หรือสุ่มเอาใช่ <laughs> ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ ก็สักหน่อยแหละ สักหน่อยแหละ พอเป็นพิธีพอ โอเค ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าจะแลกเป็นชุดอะไร ใช่ ตอนนี้ผมรู้แล้ว <laughs> skip อยู่เลยเดี๋ยวเพิ่งรู้เหวอเลยให้ตาย
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
โอเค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 ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกไวขนาดนั้นนะ อย่างน้อยก็เป็นหัวนะไม่ใช่ชุด เพราะชุดเราแลกได้ ชุดสักอันหนึ่งก็โอเคแหละมั้งใช่ แต่เล็งๆเอาไว้นะ ที่อยากได้จริงๆเลยก็คือเจ้าปืนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เครื่องบินไปแล้วก็เถอะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ซีเรียสมา เพราะยังไงเราก็มีโกรซ่าอัพอยู่แล้ว แต่เครื่องบินสวยนะเครื่องบินสวยนะทำเป็นเล่น สวยอยู่เด้อ สักรอบสองรอบไม่เสียหายแล้วก็ค่อยสุ่มรายวันเอาก็ได้ แบบคุ้มๆถึงหลังๆนี้จะไม่ค่อยมีอะไรตกถึงท้องก็เถอะนะ อุ้ยมือลื่นแย่จังไม่ได้อะไรเลยแฮะสักโอ้ยมือลื่น แย่จังให้ครบ50รอบแล้วกันรอบท้ายแล้วรอบท้ายแล้ว ให้ตายเถอะ มือลื่นบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย แย่จัง <laughs> แต่ก็ได้หัวแล้วนะ แต่ตัวผู้ชายก็เท่นะไอ้เจ้าหัวผู้ชายเท่อยู่เด้อแต่ก็แบบ แต่เราเล่นตัวผู้หญิงไงใช่ไหมมันก็ต้องแบบชุดผู้หญิงดิโอเคได้แค่หัว ก็ยังดีกว่าไม่ได้แล้ววะมันต้องแลกทั้ง200เหรอ ก็คุ้มเลยว่าแถสักรอบแล้วกันเป็น60แม่งเอ้ย ก็เป็นคนที่มีดวงเหมือนกันนะเนี่ยถ้าจะสุ่มกระดานเนี่ย ดูไม่ค่อยเห็นวี่แววของอะไรดีๆเลย สักรอบสักรอบอีกสักรอบ เบื่อตัวเองที่เป็นอย่างนี้จริงๆรอบสุดท้ายของมันไม่มีอยู่จริงอะจากใจเลยนะไม่อย่างงี้ อย่างน้อยก็ขอเหรียญเยอะๆได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริงใช่ไหมล่ะ ยับเยินไม่น่าสุ่มเลยจริงๆคุณอยู่ตั้งแต่10รอบแรกแล้วแม่งเอ้ยชีวิต อย่างน้อยเราก็ได้เหรียญมาสุ่มรายวันไปเรื่อยๆก็จะได้เหรียญเพิ่มแล้วถ้าเกิดผมอยากได้ปืนจริงๆก็ค่อยแลก เพราะจริงอีกแค่3รอบผมก็แลกได้แล้วก็ ไม่ซีไม่ซีไม่ซีใช่แล้วครับในที่สุดผมก็เปลี่ยนชื่อได้จริงๆมันก็เปลี่ยนได้นานแล้วแหละแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไงสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าคนที่ขึ้น partner กับใครใช่ไหมครับแล้วแบบเฮ้ยพี่ทำไมถึงเขาไม่ได้ใช้ฉายา partner อย่างเช่น buddy หรืออะไรแบบนั้นนะครับมันสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะแค่ว่าเราจะต้องมีความ สนิทสนมหรือมีการ interaction ให้ได้เลเวล30 หรือมันก็คือค่าความสัมพันธ์แบบใหม่นั่นแหละซึ่งแล้วมันจะไปดูยังไงล่ะก็จริงๆมันสามารถไปดูในช่องแชทได้เลยนะถ้าเกิดเพื่อนกำลังแชทอยู่อะไรเนี่ยบนหัวแชทเนี่ยมันเขียนไว้เลยว่าเลเวลอะไรอยู่นะครับกดไปที่ตรงหัวใจตรงนั้นก็ได้แล้วมันก็จะขึ้นบอกว่าตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างเราได้เลเวลจากตรงไหนบ้างอะไรยังไงมันมีเขียนไว้ชัดเจนเลยนะและในแต่ละวันเราสามารถทำอะไรได้บ้างเล่นด้วยกันให้ไลค์กันคุยกันแชทกันนั่นแหละไปบ้านกันบ้านในเกมนะไปขโมยของในต้นไม้จิ้มรูปโปรไฟล์กันส่งไก่ให้กันส่ง VP ให้กันหรือแม้แต่ไปคอมเมนต์ใน moment นะครับทำได้ทั้งหมดนี่เลยแต่มากสุดก็คือ3ครั้งต่อวันเท่านั้นนะหรือก็คือ3อย่างต่อวันนั่นแหละจนถึงเลเวล30พอถึงเลเวล30ปุ๊บมันสามารถไปเปลี่ยนชื่อเล่นได้ในหน้า connection นะครับกดแท็บ3อันนั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนชื่อเล่นเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ได้แค่6ตัวอักษรเท่านั้นนะย้ำว่า6ตัวอักษรนะครับเสียดายมากแต่เสียดายมากกว่านั้นก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนฉายาให้กลายเป็นชื่อที่เราตั้งด้วยนะถ้ามันเปลี่ยนนะบอกเลยแม่งจะโคตรดีมากเนี่ยดูดีมันไม่ยอมเปลี่ยนให้แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ดีแล้วแหละแค่นี้มันก็เก๋แล้วแหละพอมาดูหน้าโปรไฟล์แนะนำนะครับสำหรับคนที่ขึ้น part กันนะ